สวัสดีครับ ข่าวร้อนๆวันนี้ประจำวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม วันพฤหัสที่ ยี่สิบสอง ข่าวแรกจาก The Standard พรรคเพื่อไทยและพรรคประชาชน อภิปรายปม ปมตุลาการศาลรัฐธรรมนูญส่ออคติ ประหารพรรคการเมือง วันที่ สิบสอง สิงหาคม ในการประชุมสภาผู้แทนราษฎรครั้งที่ สิบเจ็ด วาระพิจารณาญัตติด่วน ขอให้สภาผู้แทนพิจารณาการแสดงออกของผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรตุลาการ บนเวทีสาธารณะซึ่งถูกวิพากษ์วิจารณ์โดยประชาชน จนนำไปสู่การตั้งคำถามต่อความเชื่อมั่นในกระบวนการยุติธรรม และการปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอิสระ เพื่อส่งข้อสังเกตและข้อเสนอแนะของสภาผู้แทนราษฎร ให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาดำเนินการต่อไป นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ สสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคประชาชน ลุกขึ้นเสนอญัตติโดยระบุ สืบเนื่องจากประเด็นเมื่อวานนี้ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม มีข่าวเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางในสังคม กรณีที่ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง บรรยายบนเวทีสาธารณะ ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี และแสดงความคิดเห็น ระบุถึง พรรคประชาชนโดยตรง บอกว่า พวกเราจะต้องขอบคุณท่าน ที่ได้วินิจฉัยยุบพรรคก้าวไกล จนนำมาสู่ การที่พรรคประชาชน ได้รับยอดบริจาคสูงถึง ยี่สิบ ล้านบาท ณัฐพงษ์มองว่า การแสดงความคิดเห็นแบบนี้ของบุคคลผู้ดำรงตำแหน่งตุลาการศาลรัฐธรรมนูญบนเวทีสาธารณะ จะต้องคิดไตร่ตรองอย่างดีว่าเป็นการแสดงทัศนคติส่วนตัว หรือเป็นการแสดงทัศนคติเกี่ยวข้องกับการใช้อำนาจหน้าที่ของท่าน ในฐานะองค์กรอิสระภายใต้รัฐธรรมนูญ เนื่องจากว่าเป็นการแสดงความเห็นที่ท่าน เป็นองค์คณะตุลาการ ได้พิพากษาประหารชีวิตพรรคการเมือง โทษสูงสุดคือการยุบพรรคการเมือง ความคิดเห็นต่อประเด็นดังกล่าวเชิงประชดประชันหรือถากถาง ว่าพวกเราต้องขอบคุณท่าน ผมคิดว่าเป็นความชอบธรรมของสภา เราในฐานะตัวแทนปวง ปวงชนผู้ทรงอำนาจสูงสุดควรจะต้องตั้งคำถามได้ ณัฐพงษ์ยกมาตรฐานทางจริยธรรมของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญในหมวดที่สอง ว่าด้วยจริยธรรมอันเป็นค่านิยมหลักข้อที่สิบสาม บัญญัติไว้ว่าตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความยุติธรรมเป็นอิสระเป็นกลาง และปราศจากอคติ และข้อที่สิบเจ็ด บัญญัติไว้ว่า ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญจะต้องไม่ทำการใดๆที่เสื่อมเสียต่อเกียรติศักดิ์ และการดำรงตำแหน่งตุลาการ การแสดงทัศนคติแบบนี้ สาธารณชนสามารถตั้งคำถามได้หรือไม่ครับว่า คำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญที่ตัดสินยุบพรรคก้าวไกลไปนั้น ท่านใช้อคติส่วนตัวในการวินิจฉัยหรือไม่ ผมคิดว่าเรื่องแบบนี้เราตั้งคำถามได้ ณัฐพลกล่าว นอกจากนี้ณัฐพงษ์อ้างถึงจรรยาบรรณวิชาชีพของตุลาการ ผู้พิพากษา ตามประมวลจริยธรรมข้าราชการตุลาการ ข้อที่ ยี่สิบแปด บัญญัติไว้ว่า ผู้พิพากษา ไม่พึงแสดงปาฐกถา บรรยาย สอน หรือเข้าร่วมการสัมมนา อภิปรายแสดงความคิดเห็นใดๆ ต่อสาธารณชน ซึ่งอาจกระทบกระเทือนต่อการปฏิบัติหน้าที่ของผู้พิพากษา คงไม่มีนักกฎหมายที่จะสามารถยอมรับได้ว่า องค์คณะผู้พิพากษาตัดสินคดี ที่ผู้ถูก พิพากษา คืออดีตพรรคก้าวไกล ถูกตัดสินประหารชีวิต ถูกลงโทษโดยตรงนั้น ถูกองค์คณะ ผู้พิพากษาตัดสินคดีออกมาแสดงความคิดเห็นเชิงเสียดสี ประชดประชันแบบนี้ เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์อย่างชัดเจนว่าทำให้เกิดความเสื่อมเสียต่อ จรรยาบรรณวิชาชีพของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ สิ่งที่เราทำได้ร่วมกันแน่นอนคือ เสนอร่างแก้ไขกฎหมายรัฐธรรมนูญและพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญ พรป.ที่เกี่ยวข้อง เวลาของพวกเราที่เหลือต่อจากนี้อีกสองปีกว่าๆของสภาชุดนี้ เราจะสามารถทำงานร่วมกันเพื่อจัดวางตำแหน่งแห่งที่ อำนาจหน้าที่ที่มาที่ไปการถอดถอน องค์กรอิสระและตุลาการศาลรัฐธรรมนูญอย่างไรได้บ้าง อันนี้คือ ที่นายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิ หัวหน้าฝ่ายค้านเป็นคนกล่าว หัวหน้าพรรคประชาชน ต่อมานายอดิศร เพียงเกต อดิศรชี้ต้องตัดนิ้วร้ายเพื่อรักษาชีวิต จากนั้นอดิศรเพียงเกตสสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย อภิปรายเสนอญัตติในลักษณะเดียวกัน โดยระบุถึง บรรยายบนเวทีสาธารณะของตุลาการศาลรัฐธรรมนูญท่านหนึ่ง โดยระบุว่า ไม่รู้ว่าท่านตั้งใจมาพูดหรือตกกระไดพลอยโจรพูดในลักษณะเหยียดหยามเสียดสีบุคคล ซึ่งเคยเป็นคู่กรณี เราให้ท่านไปเป็นพระ ผ่านการกลั่นกรองของสมาชิกวุฒิสภา ให้ท่านเป็นพระอยู่บนหิ้ง พระ ต้องอยู่ในธรรมวินัย เมื่อท่านทำผิดพระ พระวินัย ท่านปาราชิกครับ ไปบิณฑบาตไม่มีใครใส่บาตรแล้ว นายอดิศรระบุ อดิศรกล่าวด้วยว่าเป็นครั้งแรกที่มาอภิปรายตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ แม้จะมีคนบอกว่าให้ระวังก็ตาม แต่นี่เป็นการถ่วงดุลระหว่างนิติบัญญัติและตุลาการ เราไม่มีอคติเพียงแต่เห็นว่าเรื่องที่ท่านพูดไม่เหมาะสม ทำให้ไม่รู้ว่าวันที่ตัดสินคดี ตัดสินคดีความนั้นท่านมีอคติหรือไม่ ท่านยังอารมณ์ค้างติดตลก ผมไม่ตลกกับท่าน เพราะเราเรียนนิติศาสตร์ ตราชูคือสัญลักษณ์ของความยุติธรรม ท่านกำลังทำลายตราชู ความยุติธรรมจะโดยเจตนาหรือไม่ก็ตาม นายอดิศรกล่าว อดิศรระบุว่าญัตติดังกล่าวให้ส่งเรื่องไปยังศาลรัฐธรรมนูญ แต่ส่วนตัวเห็นว่าไม่จำเป็น หากพระเป็นปาราชิกก็ต้องสึก อย่าเป็นกาดำในกระบวนการยุติธรรม ท่านคนเดียวทำให้ทั้งกระบวนการขาดความเชื่อมั่น สสพรรคเพื่อไทยทุกคนเชื่อมั่นในระบอบประชาธิปไตยและการถ่วงดุล หากตุลาการท่านใดไม่เคารพประชาธิปไตย ไม่เข้าใจการถ่วงดุล ก็ทำหน้าที่ต่อไปไม่ได้ ทั้งนี้ยืนยันว่าเราไม่มีข้อขัดแย้งกับองค์กรตุลาการทั้งหมด นิ้วไหนร้ายก็ตัดทิ้ง รักษาชีวิต จึงหวังว่าจึงหวังอย่างยิ่งว่า สภาไม่ว่าฝ่ายค้านหรือรัฐบาล ต่างเป็นผู้เสียหายร่วมกัน จึงขอเชิญชวนสมาชิกให้ร่วมกันเห็นด้วยกับญัตตินี้ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าก่อนจะเริ่มอภิปรายญัตติดังกล่าวนี้ วันโมฮัมหมัดนอปทาประธานสภาผู้แทนราษฎรทำหน้าที่ประธานการประชุมในขณะนั้น ได้เตือนสมาชิกว่าไม่ควรอภิปรายพาดพิงบุคคลภายนอก และระมัดระวังการละเมิดอำนาจศาล จากนั้นได้มีสมาชิกบางส่วนบางส่วนลุกขึ้นอภิปรายแสดงความเห็นเช่น นายจตุรงค์ฉายแสง สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย นายรังสิมันต์โรม สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน นายพริศวัชรศิลป์ สสแบบบัญชีรายชื่อพรรคประชาชน เมื่อสมาชิกไม่มีความเห็นเป็นอย่างอื่น ประธานในที่ประชุมจึงถือว่าที่ประชุมเห็นชอบให้ส่งความเห็นข้อสังเกตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรให้ศาลรัฐธรรมนูญพิจารณาเพื่อดำเนินการก่อนจะปิดการประชุมในเวลา สิบแปดจุดสองสองห้า นาฬิกา อันนี้คือข่าวว่าสภาได้ส่งมติไม่เห็นด้วยกับพฤติกรรมของศาลรัฐธรรมนูญตอนที่ไปบรรยายอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี ข่าวต่อมาเป็นเรื่องจากเว็บไซต์ The Standard เรื่องแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท อัปเดตข่าวล่าสุดเรื่องการแจกเงินดิจิตอล หนึ่งหมื่น บาท จากที่นายทักษิณได้ไปแสดงวิสัยทัศน์ที่เนชั่น เวทีแรกหลังจากกลับประเทศไทยครบหนึ่งปี คนการเมืองและเอกชนคับคั่ง รายการของ The Nation ชื่อรายการ Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ โดยมีนายทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรีร่วมแสดงวิสัยทัศน์ด้วย ซึ่งเป็นการแสดงงานแรกที่ทักษิณขึ้นแสดงวิสัยทัศน์หลังจากเดินทางกลับประเทศไทยมาเป็นเวลาหนึ่งปี สวัสดีครับ อัปเดตล่าสุดบนเวทีแสดงวิชั่นที่เนชั่นทีวี รายการ รายการ Vision for Thailand สองพันยี่สิบสี่ ทักษิณเผย กันยายนนี้แจกคนละ หนึ่งหมื่น บาททันที ให้กลุ่มเปราะบาง สิบสี่จุดห้า ล้านคน วันนี้วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม ที่พารากอนฮอลล์ชั้น ห้า สยามพารากอน ทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี กล่าวช่วงหนึ่งในระหว่างการแสดงวิสัยทัศน์ Nation ที วี Dinner Talk Vision for Thailand สองศูนย์สองสี่ โดยระบุว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่รู้ปัญหาตัวเองหมด แต่ไม่ยอมแก้ปัญหา เรารู้ปัญหาแล้วต้องแก้ไขให้ได้ คณะรัฐมนตรีต้องเตรียมตัวไว้ว่า นายกรัฐมนตรีใหม่ต้องหาเจ้าภาพในแต่ละปัญหา ท่านบอกว่าถ้าไม่มีเจ้าภาพใครจะแก้ ดังนั้นทุกปัญหาจะต้องมีเจ้าภาพ เรื่องแรกคือการปรับโครงสร้างหนี้ครัวเรือนและธุรกิจให้เดินต่อให้ได้ เรื่องนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คงต้องคุยกับสมาคมธนาคาร และบรรดานักซื้อหนี้ทั้งหลายว่าจะแก้ปัญหาอย่างไร อีกเรื่องคือโครงการ Digital Wallet เท่าที่ทราบเรื่องนี้มีคนค้านเยอะ เพราะบางคนอาจจะยังไม่เข้าใจ จริงๆแล้ว Digital Wallet เป็นการยิงนก สามตัวด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว ทักษิณอธิบายว่า อันแรกคือกระตุ้นเศรษฐกิจและใช้ระบบบล็อกเชนให้กระตุ้นเศรษฐกิจได้แม่นยำชุ่มฉ่ำทั้งประเทศ แล้วคนไทยจะเข้าใจเทคโนโลยีและให้คนเข้าไปใช้ทุกบริการของภาครัฐ อีกหน่อยรัฐอาจออกบอนด์ขายประชาชนรายย่อย นี่คือสิ่งที่เราหวังว่า Digital Wallet จะเป็นประโยชน์กับประเทศมากกว่ากระตุ้นเศรษฐกิจ แต่เมื่อมาถึงขั้นนี้ ทางคณะกรรมการเล่าให้ฟังว่าเมื่อมีการตั้งงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพิ่มเติม หนึ่งจุดสอง แสนกว่าล้าน บวกกับงบกลาง สองหมื่น กว่าล้าน เป็น หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน ล้านบาท ใช้ในเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะแจกจ่ายให้กลุ่มเปราะบาง สิบสามจุดห้า ล้านคน คนพิการ หนึ่ง ล้านคน รวม สิบสี่จุดห้า ล้านคน จะให้คนละ หนึ่งหมื่น บาททันที ในเดือนกันยายน เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจเบื้องต้นทันที เมื่อเดือนตุลาคม งบใหม่ออก จะคัดกรองคนที่ลงทะเบียนไว้ สามสิบ ล้านคน ว่าใครได้ไปแล้วบ้าง ใครเข้าเกณฑ์บ้าง แล้วจ่ายที่เหลือ หากระบบเสร็จก็จะจ่ายผ่าน Digital Wallet เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจที่แม่นยำ เพราะการใช้เงินสดไม่แม่นยำ นายทักษิณชินวัตรได้กล่าวไว้เช่นนี้ นี่คือจะแจกเงินให้กลุ่มเปราะบางก่อน จำนวน สิบสี่จุดห้า ล้านคน ทักษิณเผยกันยายนนี้ได้คนละ หนึ่งหมื่น บาททันทีสำหรับกลุ่มเปราะบางส่วนข่าวต่อไปอัปเดตล่าสุดไทยรัฐทีวี อัปเดตเรื่องครม.ล่าสุดของนายกแพทองธาร ยังไม่ได้ครม.ยังไม่ลงตัวตอนนี้โผครม.ของพรรคพลังประชารัฐอัปเดตล่าสุดเผยครม.ของพลังประชารัฐธรรมนัสพลิ้วนี้จากไทยรัฐไทยรัฐออนไลน์ล่าสุดเวลาสี่ทุ่มสี่สิบนาทีธรรมนัสพลิ้วยันไม่เคยยื่นโผครม.แข่งลุงป้อม ชี้มีมารยาทพอ ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ พลิ้วไม่เคยยื่นโผครม.แข่งกับลุงป้อม ชี้มีมารยาทพอไม่ยุ่ง พปชร.ส่งสี่ชื่อ ส่วนประชุมพรรคพรุ่งนี้ตนเองไม่อยู่ วันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม หกเจ็ด ที่สยามพารากอน ร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่า รัฐมนตรีว่าการเกษตรและสหกรณ์ในฐานะเลขาธิการพรรคพลังประชารัฐ กล่าวถึงการประชุมพรรคพลังประชารัฐในวันพรุ่งนี้วันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม ว่าคงไม่ได้เดินทางเข้าร่วมประชุม เนื่องจากติดภารกิจช่วยน้ำท่วมที่จังหวัดพะเยาและจังหวัดเชียงราย ส่วนนายอรรถกร ศิริรัฐยากร รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตร ก็จะลงพื้นที่จังหวัดน่าน พร้อมยอมรับว่าจนถึงขณะนี้ยังไม่ได้มีการพูดคุยกับพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณ หัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ เพราะปัญหาของประชาชนมีความสำคัญมากกว่า ส่วนเดดไลน์การเสนอชื่อรัฐมนตรีของพรรคก็เป็นเรื่องของพรรค ตนไม่อยากจะพูดอะไร เพราะพูดไปหมดแล้ว และยอมรับว่าหากรายชื่อที่จะเสนอ หากไม่ผ่านมติของกรรมการบริหารพรรค ก็ไม่สามารถทำได้ แต่ตนก็ไม่แน่ใจ ต้องขอดูข้อบังคับของพรรค และยืนยัน ตนไม่เคยเสนอรายชื่อใคร ไม่เคยทำเสนอใคร อาจจะเข้าใจผิด ยังไม่ได้ส่งรายชื่อให้กับใคร อย่าเข้าใจว่าตนเสนอใคร ย้ำ ไม่เคยเสนอชื่อใคร ส่วนพรรคจะเสนอ เราก็ไม่ยุ่งกับธุรกรรมของพรรค เราพูดไปแล้ว เราต้องรักษาคำพูดของตัวเอง เรื่องนี้พูดไปแล้วตั้งสามครั้ง ส่วนกรณีที่แถลงการของพรรคพลังประชารัฐเสนอสี่รายชื่อเดิมนั้น ร้อยเอกธรรมนัสยืนยันอีกครั้งว่าตนไม่เคยเสนอชื่อใคร ไม่เคยเสียมารยาทอย่างนั้น หลายคนเข้าใจว่าตนไปแย่งซีน แย่งอำนาจของหัวหน้าพรรค แต่ตนเป็นคนมีมารยาทยืนยันไม่ได้ส่งชื่อใคร และการที่พรรคระบุว่ามีสสสี่สิบคนในมือ ใครจะพูดก็พูดได้ แต่ความเป็นจริงจะเป็นอย่างไรเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ร้อยเอกธรรมนัสยังกล่าวถึงกระแสข่าวที่ระบุว่า นางนฤมล ภิญโญสินวัฒน์ได้ไปยื่นตรวจสอบคุณสมบัติ ที่ทำเนียบรัฐบาลว่า นางนฤมลไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐ แต่เป็นหัวหน้าพรรค กล้าธรรม นายธรรมนัสได้กล่าวไว้เช่นนี้ คืนนี้ก็ นอนได้หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์